ซีมซีม สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นจังไดน้อสำบายดีบ่จ้า มาเด้อมื้อนี้สิพามากิน แกงวุ้นเส้นใส่หมูจ้า มามาพี่น้องมามามา มากินนำกันเด้อ ทางฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาก็มาเด้อจ้า พี่น้องพู้นนะ พี่น้อง ขอซิม นานแล้วจะบ่ได้กินพี่น้อง มามามา มาจ้ามาจ้า ป้าวุ้นเส้นแม่พี่น้อง เหนียวนุ่มจ้ะ มาเด้อ แกงใส่บะเขือเครือจ้ะพี่น้อง แกงใส่บะเขือเลนพี่น้อง ภาษาไทยฮ้องหยังมะเขือเทศเนาะ ภาษาบ้านพวกข่อยฮ้องมะเขือเครือ มะเขือเลนมะเขือเครือจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า กินนำกัน ฮอด เมนูซดน้ำพี่น้องเอ้ยมักคัก ขอให้ได้ซดว่ะ เมนูสดน้ำพี่น้องขอให้ได้สด แซ่บเบิด เผ็ด แกงหมูใส่เส้นพี่น้อง ไปงานแต่งเนาะ งานนั้นงานนี้เขาเจ้าก็แกงเนาะ แซ่บเด้พี่น้อง เมนูแซ่บๆในต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สรรหาตัว จักสิกินหยังนี่แหล้ว ขออีกตอนพี่น้อง ใส่เส้นสองห่อพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ โอเคแล้วจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมช่องโพดโพธาตุพนม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าว่าสิมีหยังมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคแล้วจ้า ไปแล้วจ้า บาย